กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ถ้าใครจะมาโชว์รูมผมมาจากต่างจังหวัดนะปักหมุดมาเลยฮะโลตัสพิมายนะครับโชว์รูมผมอยู่ตรงเยื้องๆโลตัสเลยนะครับเห็นโลตัสก็เห็นโชว์รูมเห็นโชว์รูมก็เห็นโลตัส นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเรามาเอาใจสายอะไรอ่ะบางท่านก็เรียกรถคอกรถรั้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมและต้องบอกว่าคันนี้นะทุกท่านสุดจัดสุดจัดต้องบอกอย่างนี้เลยห้ามพลาดสเปคคันนี้เลยสุดจัดนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ อะไร ที่มันจะสวยงามใส่หมดอะไรที่มันจะทุกบรรทุกได้ใส่หมดนะครับแล้วต้องบอกว่า เอาใจวัยรุ่นด้วยคันนี้สายย่อสายย่อ <laughs> นะครับมันก็จะเตี้ยๆหน่อยอะไรประมาณนี้เตี้ยหน้าไม่เท่าไหร่เตี้ยหลังด้วยนะสำหรับคันนี้นะสำหรับสายย่อนะฮะก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับไปครับ นี่ดูนะครับทุกท่าน เป็นไง โอ้โห คือต้องบอกว่าไอ้ล้อที่เป็นลายเวลอย่างเงี้ย จริงๆราคามันก็สูงกว่าด้วยนะ นี่แล้วดูฮะปกตินะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมันจะโดดๆใช่ไหมดูคันนี้เลย โหลดนะครับคันนี้โหลดหลังด้วยนะครับสายย่อครับอย่างที่ผมบอกเป็นไง แม็กหน้าแม็กหลังอะไรพวกนี้เป็นไง นี่ ดู หัวคอกไทเทครับทุกท่าน โอ้โห ดีไหมสวยไหม นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านก็ สนใจที่จะอยากได้คอกไทเทแบบนี้อยู่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับสเปคคันนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรแล้วก็ใส่อุปกรณ์อะไรกันบ้างอันดับแรกเลยนะ รถคันนี้ที่ผมมารีวิวอยู่เนี่ยก็เป็น Isuzu นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ <coughs> โอ้ย <laughs> ขออภัยด้วยครับเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับทุกท่านราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 590,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์นะครับยังไม่รวมอุปกรณ์ นะครับคันนี้ก็นี่เดิมๆก็จะได้ไฟหน้า multi-reflector แบบนี้นี่เห็นไหมกระจังหน้าออกเทาๆนี่ผมว่าคันนี้นะถ้าไปเติมนะไปเติมกระจังหน้าโครเมียมอีกหน่อยนะ โอ้โหแบบสวยมากสวยแบบ clean เลยเพราะว่าดูล้อแม็กเดี๋ยวล้อแม็กนี่ก็เป็นสีเงาสีชุบมาอยู่แล้ว นะสำหรับคันนี้นะครับก็อันดับแรกเลยอุปกรณ์ที่คันนี้ใส่นะครับทุกท่าน นี่เป็นล้อเวล6ก้าน นะครับก้านดำขอบปัดเงานะครับ ดูคลีนหล่อๆเลยนะสำหรับคันนี้นะใส่ปลอกกันสั่นเรียบร้อยเห็นไหมที่เป็นวงข้างในอะฮะ เนี่ยที่เป็นวงข้างในนะ คันนี้นะครับใส่น็อตน้ำเงินฝาครอบปั๊มเบรกน้ำเงินแล้วก็จุบลมจุบล้อน้ำเงิน นะโหลดนะครับ คันนี้โหลดหน้านะครับมีการโหลดหน้าข้างหน้านี้ใช้เป็น strut ปรับเกลียว นะครับทุกท่านใช้เป็น strut ปรับเกลียวนะก็คือถ้าเอาไปใช้แล้วบางท่านแบบว่าเตี้ยไปก็ปรับให้มันสูงขึ้นได้หรือว่า จะเอาเตี้ยลงอีกก็ปรับเอานะครับมันเป็น strut ปรับได้นะครับแล้วก็เบอร์ยางของคันนี้นะ245 45ขอบ18นี่เห็นไหม245 45ขอบ18นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมคือปกติเราจะเห็นว่าทรงข้างหลังเนี่ยมันจะโดดๆนิดนึง แต่คันนี้ ไม่โดดอะเท่ากันอะนะ อันนี้ก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับข้างๆ60บานหน้า40นะครับก็สเต็ปพื้นฐานเลย นี่แล้วดูครับทุกท่าน คอกไทเทครับเห็นไหม โอ้โห ถูกใจวัยรุ่นอ่ะผมบอกเลยนะ ก็คือ หลายๆท่านถามว่าทำไมตรงเนี้ยไม่ทำเป็นแบบสีแบบพวกสีไทเทนะครับอันนี้มันเป็นเขาเรียกถ้าภาษาแบบผมไม่รู้นะอาจจะเป็นภาษาเรียกจริงๆก็ได้เรียกแป๊กประปาเกลียวน้ำเงินนี่ ทาสีน้ำเงินมาอย่างนี้คือเกลียวน้ำเงินนะครับที่เขาเรียกกันนะก็คือตัวนี้มันจะเป็นคอกที่แบบว่าเอาไว้ใช้รับน้ำหนัก นะครับฉะนั้นมันต้องมีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้แบบว่าสมมติเวลาเราขนผักขนอะไรใช่ไหมแล้วมันดันคอกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าวัสดุไม่แข็งแรงพอคอกมันก็จะแบบโก่งตัวได้หรือว่าแบบแบะตัวออกได้แต่เพื่อ เราก็เลยต้องใช้อันนี้เพื่อให้มันแข็งแรงนะครับแต่ในส่วนที่ไม่ได้รับน้ำหนักมากเท่าไหร่ ก็คือส่วนที่เป็นเนี่ยไอ้ที่เป็นลวดลายเนี่ยที่เป็นไทเทเนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะใช้เป็นไทเทเอานะครับเพื่อให้มันดูสวยงามมากขึ้น เห็นนะ คือแบบคันนี้นะพอมาถึงปุ๊บจอดมีแต่คนมาดูอ่ะผมบอกเลย เนี่ยรอ คอกนะครับสูงเมตร 35ผมว่าเรียกเมตร 40ก็ได้เพราะว่า 0.05 มันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ <laughs> นะคันนี้นะทุกท่านดามกระบะด้วยนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปดูใต้ท้องรถนะครับว่าดามจริงไหมอะไรจริงไหมนะแล้วก็ ล้อหลัง เนี่ยก็จะเป็นลายเดียวกับ ล้อหน้านะครับ นี่เป็นเลนโซ่แท้นะครับเป็นล้อแม็กบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับยางที่ใช้นะครับมิชลินนะครับต้องบอกว่าเป็นยางตลาดที่ สายรั้วสายข้อเขานิยมกันนะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น225นะครับ70ขอบ18นี่แล้วก็อันนี้ก็ออกเป็นสีแบบคล้ายๆไทเทมกันนะเนี่ยไอหัวน็อตเนี่ยเห็นไหม นี่แล้วก็อันนี้เป็นเพลาลอย TCPY นะครับเอาเป็นว่าชุดหลังที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้นะครับเป็นเพลาลอย TCPY แล้วก็แม็กเลนโซ่ นะครับก็คือแม็กบรรทุกนะครับ ถามว่าผมเคยถามร้าน นะครับแต่ถ้าเกิดมีใครที่ใช้งานอยู่นะครับถ้าผมอธิบายตรงนี้ผิดยังไง แนะนำผมนิดนึงนะผมจะได้มีข้อมูลไปคุยกับลูกค้าต่อเห็นเขาบอกว่าไอตัวล้อบรรทุกเนี่ย คือมันจะ รับน้ำหนักได้ดี และที่สำคัญเลยที่มันดีกว่าในส่วนของตรง กระทะก็คือว่ามันจะระบายความร้อนจริงไหมฮะ แต่ผมว่าเขาก็ว่าจริงนะเพราะว่า แม็กอะมันจะมีรูลมเยอะ นะแต่ว่าถ้าเป็นในตัวกระทะบรรทุกอะมันจะเป็นรูเล็กๆๆๆมันก็อาจจะทำให้การระบายความร้อนน่ะไม่ดีเท่าตัวล้อแม็ก นะนี่ เดี๋ยวช่วงล่าง ไปดูช่วงล่างกันครับทุกท่าน นี่ อันนี้ก็ทำร้านนี้นะครับ คอกก็ใช้เป็นนี่ของช่างบึ้งคอกซิ่งนะครับเห็นนี่ ถ้าใครดูใน YouTube ก็ระดับหัวจ่ายนะครับหัวจ่ายก็คือไม่ใช่หัวจ่ายน้ำมันนะ <laughs> ก็คือผลิตคอกนะครับผลิตคอกก็คืออันดับต้นๆของเมืองไทยอาจจะ1ใน3หรืออาจจะอันดับ1เลยอันนี้ผมก็มันก็พูดยากนะแต่ว่าอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วกัน นะแต่ สายคอกเขาจะรู้กันดีนะครับสำหรับช่างบึ้งนะ อ่ะเดี๋ยวไปช่วงล่างกัน นี่ครับทุกท่านคันนี้ก็เสริมแหนบมาประมาณ 6-7 แผ่นนะ เป็นแหนบนี่เห็นไหมแบบนี้เลยนะแหนบใหญ่นะครับตัวนี้แหนบใหญ่นะ และนี่เห็นไหม ชุดโหลดนะครับเป็นตรงเตงบูทเหล็ก เห็นไหมมันจะมีหัวอัจจารบีอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ก็คือเป็นตรงเตงที่แบบว่า อัจจารบีได้นะครับแล้วก็โช้คนะครับเป็นโช้คไขว้สกี นะครับก็จะมีตรง1คู่ ไขว้1คู่นะครับใช้เป็นโช้ค Profender นี่เป็นไง ดูนะครับ ดูไอตัวยางรอง นะครับ นี่ยางรองตัวนี้เกือบถึงเพลา เพราะว่า ใส่ชุดโหลดครับแล้วก็คันนี้นะเป็นดามกระบะด้วยนะครับ เห็นไหมที่ขึ้นไปดำๆอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ดามกระบะแบบหนาเลยนะครับดามบนดามล่าง นี่ ดูชุดช่วงล่างที่ทำครับสวยไหม สวยงามไหมนี่ ร้านก็เข้าใจทำสีให้นะ <laughs> คือต้องบอกว่าทำสีตัดกันสวยมากแดงน้ำเงิน นะครับสวยเลยสวยเลย นี่ เดี๋ยวนี้ เขาก็มาออกรถคอกเยอะนะฮะเยอะนะบอกเลย เป็นอาชีพหนึ่งที่รายได้ดีมากแล้วซื้อรถไปรถมันเขาเรียกว่าอะไรรถมันหาเงินส่งงวดตัวมันเองอะนะรายได้ดีมาก นี่อันนี้ก็จะมีนี่ข้างหลังก็จะมีไทเทอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ตรงเสาท้ายแล้วก็ ที่กั้นคอกเห็นไหม นี่ที่กั้นคอกนะครับ นี่ก็จะเป็นสีไทเท โอ้มันดูแบบสวยเนียนตาจริงๆ นี่ถ้าเกิดสุดของคอกก็ต้องไทเท ใช่ไหมสีแบบนี้ สวยมากเลยนะมองจากด้านข้างเดียว ก็ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะ ก็ทักมาสอบถามเซลล์ต้นได้นะครับก็จัดโปรอยู่นะครับถ้าลูกค้ามีประวัติผ่อนนะครับ ก็ใช้เงินดาวอยู่ประมาณ 49,000 อ่ะก็ออกรถได้ นะฮะแต่บางทีถ้าไม่มีประวัติผ่อนอาจจะต้องดาวเป็นสัก 15% นิดนึง นะครับเป็น 15% นะเพื่อให้มันเข้าเกณฑ์ของไฟแนนซ์ จะส่งได้6ปีนะครับส่งได้6ปีนะนี่ส่วนเพลาลอยอันเดิมเราก็มีให้ลูกค้าหมดนะ ชุดของเดิมอ่ะเดี๋ยวเอามือเข้าได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะฟึบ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 นี่ เอาติด นี่ชุดโช้คเดิมอะไรก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหมโช้คเดิมอะไรก็อยู่สารแรกอะไรตรงเตงเดิมยังอยู่ นะครับก็ยังมีอยู่ให้ นะครับ นี่ประมาณนี้เลยความรอนะ ส่วนภายในนะครับรถตอนเดียว นะครับอำนวยความสะดวกนะ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ นะครับมีเครื่องเล่น CD USB ได้ นะครับมีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนู่นเห็นไหมตรงกลางนะระบบ นี่เป็นแบบนี้แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะเหมือนพลาสติกอะไรพวกนี้เป็นปูพื้นนะครับเพื่อทำความสะอาดง่ายแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังทำให้ดูแลง่ายเพราะว่ารถตอนเดียวนี้บอกเลยจำเป็นมากนะเบาะหนังเพราะว่า บางทีแบบ มันลดกลิ่นอับได้เลยนะเพราะว่าบางทีแบบเราอะขึ้นของลงของใช่ไหม เหงื่อออกเงี้ยครับแล้วมาขึ้นรถบางทีมันสะสมสะสมปุ๊บมันก็จะมีกลิ่นนะครับแต่ชับเป็นเบาะหนังมาอย่างเงี้ยดีเพราะว่า มันจะได้ตัดปัญหาเรื่องกลิ่นไปเลยไงจะได้ขับรถอย่างแบบสบายใจแบบ เหนื่อยๆมาใช่ไหมแบบว่าแอร์ก็มีกลิ่นหอมอะไรทำนองนี้นะ ครับประมาณนี้ นะครับ ก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นเนาะทำให้ได้หมดนะครับมี3สีนะขาวบรอนซ์เงินเทาดำนะครับสามารถจัดใส่คอกอะไรได้หมดจะเอาสเต็ปไหนจะลดใส่เป็นกระทะบรรทุกอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราทำตามใจลูกค้านะครับเนาะโอเคครับถ้าชอบอะไรยังไงก็ทักมาคุยกัน นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เข้ามาดูกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันในการทำคลิปลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ